มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ร้านดังโร่ชี้แจงหลังมีภาพหลุดเวียร์กับสาวผมสั้น เกาะติดประเด็นบันเทิงร้อนๆนะคะ เรื่องราวความรักครั้งใหม่ของเวียร์ศุกลวัฒน์กับสาวหมวยผมสั้น ที่มีภาพหลุดว่อนโซเชียลทั้งที่สนามบินภูเก็ตนะคะ แล้วก็ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพราะมีการตั้งข้อสังเกตกันนะคะว่าสาวคนนี้คือแฟนใหม่ของหนุ่มเวียร์จริงหรือไม่ค่ะ ล่าสุดนะคะ ร้านอาหารดังที่หนุ่มเวียร์แล้วก็สาวรายนี้รวมทั้งก๊วนเพื่อนๆสนิทไปใช้บริการ แล้วก็ได้ลงภาพเซตที่เป็นข่าวในหน้าเพจของตน เพื่อขอขอบคุณพระเอกดังที่มาใช้บริการ ได้ออกมาชี้แจงถึงกระแสที่เกิดขึ้น เรื่องราวส่วนตัวขอให้รอฟังคำสัมภาษณ์จากคุณเวียร์นะคะ แฟนคลับทุกคน ทางร้านอยากจะขอชี้แจงเรื่องภาพทั้งหมดที่ลงเพจร้าน คือมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ดาราแถวหน้าอย่างระดับพระเอก ได้มาแวะเที่ยวชม แล้วก็ทานเมลอนก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่ร้านนะคะ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากอำเภอเมืองหลายสิบกิโลมาก เป็นอำเภอหมู่บ้านเล็กๆที่ยังไม่เป็นที่รู้จักต่อนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ค่ะ การที่คุณเวียร์คุณนัทแล้วก็ทีมงานมาครั้งนี้ถือเป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับที่นี่อย่างมากค่ะ และขอขอบพระคุณที่อนุญาตให้ทางพี่ได้ถ่ายรูปอย่างใกล้ชิด และให้ความเป็นกันเองมากๆนะคะ และทุกคนที่นี่ก็มีความชื่นชมแล้วก็ปลาบปลื้มที่ครั้งหนึ่งมีซุปตาได้มาที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี และยังได้มาทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นในฟาร์มเล็กๆแห่งนี้ด้วยค่ะ แฮชแท็กแฟนคลับเฮียไม่ดราม่า คอมเมนต์อย่างสุภาพนะจ๊ะ แฟนคลับพี่เวียร์ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นในฟาร์ม ร้านดังโร่ชี้แจงค่ะ หลังมีภาพหลุดเวียร์กับสาวผมสั้นว่อนเน็ตนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ